สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่เจโอวันยินดีต้อนรับค่ะกำลังเคี่ยว น้ำตาลปี๊บนะคะกับน้ำมะขามเปียกนะคะ เราจะใส่อะไรบ้างนะคะน้ำปลานะคะหอมแดงหั่นไว้แล้วนะคะอันนี้น้ำมะขามเปียกเราก็จัดการเรียบร้อยตอนนี้เราจะไปทอด พริกแห้งก่อนค่ะ ทอดพริกแห้งนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแดงซอย เอาไว้โรยนะคะ อุ๊ยหอม หอมจัง ทอดไฟกลางๆค่ะทอดไฟกลาง เคี่ยวรอก่อน สะเดาเราแช่น้ำเย็นไว้แล้วนะคะน้ำเย็นใส่น้ำเกลือนะคะแช่ไว้แล้ว อันนี้เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะทุกคน ทอดให้เหลืองนะคะทอดให้เหลืองหอมๆเริ่มเหลืองละเริ่มเหลืองละ โอเคได้แล้วค่ะเอา อันนี้เราเคี่ยวนะคะเคี่ยว น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ น้ำปลาน้ำน้ำตาลปี๊บค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เอาแค่หอมค่ะลงนะคะ เพราะว่าพริกเราจะเอาเก็บไว้นะคะเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่กรอบนะคะ เราจะหอมแดงลง เป็นอันเสร็จค่ะเรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ น้ำปลาหวานสะเดาไว้กินกับสะเดามันของเรานะคะ อาหารเย็นวันนี้นะคะก็ น้ำปลาหวานสะเดานะคะกับ ปลาดุกนะคะปิ้งปลาดุก สำหรับอันนี้ก็คือปลาป่นค่ะ เราก็จะแบ่งใส่ทีละน้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะบ๊ายบายมากินสะเดาน้ำปลาหวานด้วยกันค่ะ